สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับพ่อตาบครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับ
งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อเนาะค่ะ เข่าค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อเพิ่นให้มาศูนย์เก้าสี่เนาะค่ะ
ครับเขาจังๆเนาะครับเนาะเขาจังๆครับ
ค่ะยกขึ้นให้คุณพ่อยกขึ้นค่ะ
ศูนย์เก้าสี่เนาะ
ค่ะ ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
งวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเนาะศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่คุณพ่อคนให้ครับ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นฝันว่าผีนกเนาะค่ะ
ครับ อ่ะคุณพ่อ
เพิ่นขึ้นเขาผีนกมาห้องบอกเลขเพิ่นค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ให้มาศูนย์เก้าสี่ค่ะ ตัดเลนค่ะศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถือว่าเข่าเต็มๆค่ะเลขของคุณพ่อเนาะค่ะแล้วงวดนี้คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเพิ่นว่า
ครับ
ฝันจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ห้วยพ่อกับฝันจังซี่แหล้วเมื่อคืนนี่หลังเที่ยงคืน
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนพ่อก็นอนหลับอ่ะพ่อก็งูเมื่อมาบัดพ่อก็มาฝันมันครึ่งหลับครึ่งตื่นนั่นล่ะฝันมันมีผู้หญิงคนหนึ่งย่างมามาขอซื้อหน่อไม้ย่างไม่ทั้งคุณละมาคนเดียวเถาว่าโอ้ยขอซื้อหน่อไม้หน่อไม้ในห้าสิบบาทเล่าว่าว้ายหน่อไม้ยังคือจะขายแพงแต่อันมันก็บ่แพงหรอกมันฝ่าไม้ผลไม้หน่อไม้นี่มันนอละห้าสิบบาทบ่แพงหรอกเรามาซื้อน้ำพอ
ค่ะ
หน่อไม้นอละห้าสิบบาทเราก็นี่พอห้าสิบบาท
อืม
พ่อก็ตัดหน่อไม้เล่าแต่เงินน่ะก็แดงพิจารณาเงินมันมันออกสีเหลืองๆแดงๆเนี่ยจะหน่อย
ค่ะ
เออเพราะอันนี้นะให้คอยขอซื้อแน่แต่ว่าคนเฒ่าดิ
อืม เป็นผู้เฒ่า
เออพี่ผู้เฒ่าผู้ยิ่ง
อืม
เออขอซื้อหน่อไม้ในนอเดียวห้าสิบบาทรอแล้วก็เอาเงินให้อีกที่ห้าสิบบาท
ค่ะ ก็ได้เอาให้อีหลี
เออบันพ่อก็เลยดีใจพอก็ตกเนี่ยมันราคามันแพงเกินประมาณมันผิดสังเกตพ่อก็ดีใจพ่อก็เลยตกตะลึงเลยก็ตื่นขึ้นมาเลยหูเมือ
ค่ะ
ก็เงินก็ได้กำเอาอีกที่ห้าสิบบาท
อืมก็ในความฝันนี่ยังกำเงินอยู่
กำเงินแล้วห้าสิบบาทพ่อก็ดีใจโอ้หน่อไม้มันบ่เคยได้ขายแพงปานนี้ว่าซั่นมันรอบ่เกินสิบบาทยี่สิบบาทมันก็สิซื้อแพงแท้เกินว่า
อืม ค่ะ
เออบัดเราก็เลยได้ทำไมเราก็ย่างหันหลังใส่แล้วก็ย่างหนีมาเลย
อืม
มันฝันสั่นๆดี
ย่างมาแต่ทางหลังพู้นบ่คะ
ย่างไม่ทั้งฝุ่นและทั้งฝุ่นทั้งทั้ง
ค่ะ
ครับก็ไพ่
ฝุ่นอ่ะย่างมา
บัดนี้
เพิ่นบอกครับ
กอไผ่นี่ก็คือทางหลังนี่บ่คะกอหน่อไม้
ทั้งหลังนี่ละนี่ก็ไปพอคอนี่พร้อมจำได้อยู่
อืมครับ ครับ
อืมค่ะ
เออเจ้าน้ำมันเล่าสื่อขอสื่อนอเดียวห้าสิบบาทแล้ววะ
นอเดียวห้าสิบบาท
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้เฒ่าพร้อม
เท่า
อืม
คนนี่หกสิบขึ้น
อืม
เราบอกให้ให้ขอซื้อแน่น้ำใหม่แล้ววะ
อืม
ก็จะไปแกงเราหัวน้ำใหม่ยังมันที่ท่านแพงแต่น้ำใหม่ก็ยังบ่คอยฝ่าไม่พ้นไปคือซื้อแพงแต่อ้าวเอามาเลยห้าสิบบาทแล้ววันดีละแล้วขายพอเรื่องเงินห้าสิบบาท
อืม
อืมครับ
ค่ะ
พอได้ตัดขาย
ค่ะ
ครับ
ห้วยบาบาทในคนที่มันก็ล่มมาในพอเรื่องหูเมือ
อืม
ว่าทันสา
อืม ค่ะ
เนี่ยพันงามมันสันซ้ำนี่แล้ว
รอบนี้ฝัน ครับ รอบนี้รอบนี้ฝันบ่ยาวเนาะคุณพ่อเนาะ
ฝันสั้นๆเนาะ
แม่นพันบ่ยาพันสันสัน
ฝันสั้นๆ ฝันว่าผู้เฒ่ามาขอซื้อหน่อไม้
แม่น
ห้าสิบบาทว่าซั่น
อืม
แล้วเพิ่นได้เอาหน่อไม้ไปบ่คุณพ่อ
เอาไปเลย
เงินก็ให้คือกัน
อืม
เงินก็ให้พอแล้วกำไว้อยู่
อืม
หน่อไม้นี่จักหน่อ
นอเดียว
หน่อไม้หน่อเดียว
หน่อละห้าสิบ
เงินห้า
เนาะค่ะ
บาทเนาะ
สิบบาท
อืม
เอาห้าสิบบาทนี่พ่อแล้วแล้วว่ากำไว้แล้วว่าพ่อก็กำมา
อืมครับ
ผันขั้วแงกล้างไปแล้วผันยางนี้เลย
อืม
ค่ะ
อ่าบันลบใหญ่ก็มาพอได้หูมือ มันก็มีซ้ำนี้ว่า
อืม
ครับ
ซั่นซะเออ
ค่ะ แล้วแนวทางล่ะคะคุณพ่อในงวดนี้
แนวทางนี่งวดนี้นี่พ่อก็คิดว่าห้าศูนย์แต่จะได้กับพ่อก็ขอฝากแน่ไอ้ตัวเก่านั่นที่ว่าศูนย์แปดศูนย์นั่นพ่อยังหักจะมังขอฝากท่านผู้ชมแน่ติดตามไปแน่อย่ามันมาลอยออก
อืมครับ
อืม
น้ำก้น
ครับ
พอ
ศูนย์แปดศูนย์น่ะบ่คุณพ่อ
ศูนย์แปดศูนย์พอเห็นกับตาเลยเด้
อืมตัวพ่อฝัน
เออ วันที่สิบหก
งวด งวดวันที่
งวดที่ผ่านมานี่แหม
งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะค่ะ
เออ
โค้งสุดท้ายเนาะ
โค้งสุดท้ายกันแล้ว
ค่ะ คลิปที่สาม
เออพอเห็นกับตาคักเลยแต่พอกับบ่ถือแล้วพอก็ซื้อแปดศูนย์แปดมันออกเก้าศูนย์แต่จากนั้นมาลอยออกน้ำก้นนี่พอขอฝากขอฝากท่านผู้ชมแน่
คุณพ่อเพิ่นฝันคักเพิ่นว่า ค่ะ
ครับ
ติดตามนำไว้แน่
ครับ
เออแต่ว่างวดนี้พอคิดว่าเลขล่างนี่ตั้งแต่ก็ห้าศูนย์
อืม ค่ะ
ห้าศูนย์
เออห้าศูนย์
เป็นห้าศูนย์
บ่แม่นบ่บ่แม่นคลิปที่สามเด้ค่ะท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัย เป็นคลิปที่สองเนาะคุณพ่อเนาะ
หรือที่สองหรือเปล่ากับบ่ฮู้แล้วที่ผ่านมานั่นแหละ
คลิปที่สองค่ะ
ที่ผ่านมานั่นแหม
เพราะว่ามาตามคุณพ่อแค่สองเทื่อเนาะค่ะ
เออสองเถื่อคลิปที่สอง
ค่ะเทื่อแรกนี่เลขคุณพ่อเข้า
แม่น
เทื่อเลขคุณเทื่อแรกนี่คุณพ่อฝันว่าได้ขึ้นภูล่ะ
เออดอกบ่ฮ้อง
นกนกฮ้องบอกเลขเนาะค่ะ
มันก็เข้า
ค่ะ
เออ
คุณพ่อตีให้ศูนย์เก้าสี่
แม่น
เป็นคลิปแรกคลิปที่สองนี่คุณพ่อฝันว่าได้ขึ้นภูคือกันแต่ว่าคุณพ่อให้เลขมากก็คือศูนย์แปดศูนย์ผู้เฒ่ามาเขียนให้
ขึ้นผู้ แปดศูนย์ ผู้เฒ่ามาเขียนให้โตแดงยังคืง
ค่ะ แต่มันออกเก้าศูนย์
นั่นล่ะมันเลยสุยแปดสุยแปดน่ะแต่ว่าคือ
แต่คุณพ่อมั่นใจคักแม่นบ่
มันใจคักยังต้องให้ท่านผู้ชมติดตามไว้แน่อย่ามันลอยออกน้ำกล
อืมแปดศูนย์
ยังขึ้นมากขึ้นยังอยู่
ค่ะ
คาดว่าแต่ว่า
คิดว่ามันอาจจะมาอีกแม่นบ่
นั่นล่ะเลขเลขบนนี่เพราะว่าศูนย์แปดศูนย์ตัวเก่าแต่เลขล่างเป็นหน่อใหม่กอนี้อ่าห้าศูนย์คือจะเป็นเลขล่างสองตัว
อืม ค่ะ
นี่ล่ะสำหรับงวดต่อไปไม่มีซ้ำอีกแล้วลูกเอ้ย
ค่ะ
สองตัวบ่คุณพ่อรอบนี้บ่มีสามตัวบ่
เออ สองตัวเลขล่าง บ่มี
งวดนี้แหมสามตัวบ่ให้บ่
ถ้า สามตัวก็
ในคลิปนี่
สามตัวก็สามตัวก็เอาเก่าใส่ก็ได้
เอาเก่าใส่
เก้าห้าศูนย์
เอาเก้า
เก้าห้าศูนย์เนาะ
เก้าห้าศูนย์
แม่นถ้าถ้าสองตัวแท่งล่างก็คือห้าศูนย์ตัวเดียว
ห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ตัวเดียว
แม่น
ถ้ามักสามตัวเก้าห้าศูนย์เนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะ
เก้าห้าศูนย์
แต่ว่ากับฝากแปดศูนย์ศูนย์แปดคุณพ่อไปนำเนาะ
แม่น
เพราะว่าคุณพ่อนี่เพิ่นเพิ่นยังมั่นใจเพิ่นยัง
เพราะว่า ยังมั่นใจอยู่
ยังคะนึงอยู่ในใจอยู่มันเห็น
ยังติดตาม
อืม
คักแห้งเพิ่นว่าครับ
บ่เศร้ายังมันเห็นแดงๆเต็มเลย
ค่ะ
ครับ
เลขโตใหญ่เบิ่งกึ่งเลยศูนย์แปด
อ
เพราะ
ศูนย์นี่
ืม
ว่าตัวเลขความฝันคุณพ่อนี่
มักมาออกน้ำกล
มักมาออกน้ำกลนครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มักเลยน้ำกล
คือจัง
งวดก่อน
งวดที่แล้วนี่ออกไปบ่ออกแต่ว่ามาออกงวดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ
งวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
วันที่หนึ่ง
แม่น
งวดวันที่หนึ่งพฤษภา
ต้องติดตาม อย่าเผลอ
คุณพ่อให้เลขมากก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าแค่นี้เนาะค่ะ
แม่น
คุณพ่อเห็นเลขอยู่ท้ายเรือ
ครับ
อืม
มันมาออกงวดว่างหันค่ะท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเนาะค่ะ
มันสิออกร้อยออกเว้นคือว่างวดเว้นงวดหรือว่าร้อยน้ำกรดจังซี่นะ
มาออกงวดว่างหันค่ะ ค่ะ
มันบางๆเพียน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 บางๆอยู่นี่ละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้ามักน้ำคุณพ่อก็ฝาก
แม่น
ติดตามไว้แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ขอฝากขอติดตามมาแน่ศูนย์แปด
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่างวดนี้คลิปนี้กะต่อวีต่องวดเนาะคุณพ่อให้มาเก้าห้าศูนย์
ศูนย์นี่ละ แม่น เก้าห้าศูนย์
สามตัวนี่เห็นเนาะคุณพ่อเนาะ
สามตัวแน่
ค่ะสองตัวก็ตัดเลนเนาะคุณพ่อ
ครับ
ๆสองตัวกระตัดเองคือห้า
ครับ
ค่ะ
ศูนย์
ห้าศูนย์
ครับ
แม่น
ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมบ่
พ่อก็บ่มีแล้วลูกบ่มีแล้วเพียงแต่ว่าขอเพิ่มเติมแต่ว่าขออันแนะนำขอฝากให้แต่ว่าศูนย์แปดศูนย์นี่อย่าถิ่มอย่าปา
อืมค่ะ
พอยังสงสัยอยู่พอยังมักยังหักอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
เออยังระแวงใจอยู่แต่เลขล่างก็งวดนี้ก็เก้าห้าศูนย์กับสองตัวล่างก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็มีแค่นั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่พ่อตาบมีแนวทางเนาะค่ะบ่แพงแนวทาง มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิดสุขุสุคนค่ะล่มก็มาแล้วค่ะท่านผู้ชมเหมือนฝนจะตกค่ะ ค่ะขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ครับสวัสดีค
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณ
รับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ
พ่อตาครับ
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อตาบนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเห็น เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นว่าลัดหลังบ้านเพิ่นมาเพิ่นว่าค่ะข้างบ้านเพิ่นทั้งเกือบทั้งหลังบ้านเพิ่นละท่านผู้ชมลัดมาย่างมาเพิ่นว่าจังไดจังมาถามซื้อหน่อไม้นำเพิ่นเพิ่นว่ามาขอซื้อหน่อไม้นำห้าสิบบาทเพิ่นว่าค่ะ แล้วพ่อตาเพิ่นก็ได้เอาให้เพิ่นว่าเอาให้หน่อหนึ่งเพิ่นก็เลยว่า คือซื้อแพงแท้เพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะว่าผู้เฒ่าผู้นี้คือซื้อแพงแท้ให้หน่อละห้าสิบบาทเนาะค่ะ ผู้เฒ่าผู้นั้นนั่นก็ว่าเอาโลดเพิ่นว่ายื่นเงินให้พ่อตาห้าสิบบาทพ่อตาเพิ่นก็ได้กำเอานำเพิ่นว่าในความฝัน กำเอาเงินนำผู้เฒ่านี่ละ ห้าสิบบาทเพิ่นว่าค่ะ หูเมื่อขึ้นมานี่ยังกำเงินอยู่คือเก่าเพิ่นว่าในความฝันน่ะเพิ่นว่า พ่อตาเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเลขตัวนั้นก็คือเก้าห้าศูนย์ เก้าห้าศูนย์เลขสามโตเป็นเลขตีจากฝันค่ะเพิ่นว่า เก้านี่ก็คือผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่าผู้หญิงเพิ่นว่าน้ำเก้าเพิ่นว่าห้าศูนย์นี่ก็เป็นเงินที่ ผู้เฒ่าเอาให้เนาะค่ะเป็นราคาหน่อไม้เนาะค่ะห้าศูนย์ ห้าสิบบาทเพิ่นก็เลยจับใส่กันเนาะค่ะสามตัวเก้าห้าศูนย์ค่ะเป็นเลขตีจากฝันค่ะส่วนห้าศูนย์ ห้าศูนย์นี่เป็นราคาหน่อไม้เนาะค่ะที่ผู้เฒ่ามาซื้อนำเนาะค่ะ เอาเงินให้พ่อตาบนี่ห้าสิบบาทค่ะเพิ่นก็เลยจับมาก็คือห้าศูนย์ ห้าศูนย์ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์เป็นเลขตัวเก่าของพ่อตาบเนาะค่ะที่เพิ่นฝันในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นฝันเห็น ผีผู้เฒ่าเนาะค่ะเขียนเลขให้เพิ่นว่าเห็นตัวแดงจึงครึ่งชัดเจนเพิ่นว่า มั่นใจคักเพิ่นว่าแต่ว่า งวดที่ผ่านมามันบ่ออกค่ะท่านผู้ชมมันออกเก้าศูนย์เนาะค่ะคุณพ่อเพิ่นก็เลยว่า งวดนี้ตามนำแน่เพิ่นว่าค่ะเพราะว่าในความฝันนี่ชัดเจนแฮงเพิ่นว่าขึ้นภูละ ผีผู้เฒ่าเนาะค่ะผีเจ้าผู้มาเขียนเลขให้ค่ะศูนย์แปดศูนย์เพิ่นก็เลยให้ติดมานำเนาะค่ะเทื่อท่านผู้ชมมากนะเพิ่นค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิดสุขุสุคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงมันมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ